สวัสดีครับกับผมนายเดมอนนะครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งกับรีวิวเกมนะครับ รอบนี้ก็เป็นเกมใหม่บ้างนะครับ ที่หลายคนก็คงผ่านตามาบ้างแล้ว นั่นก็คือ Palworld Palworld นะครับเป็นเกมที่เปิดเป็น Early Access นะครับ ตอนนี้นั่นก็หมายความว่าเกมนี้ยังสร้างไม่เสร็จนั่นเอง แล้วก็สิ่งที่เราเล่นนะครับ มันก็จะปรับปรุงเพิ่มขึ้น เพราะงั้นรีวิวนี้นะครับจะเป็นรีวิวในสภาพปัจจุบันที่เกมเปิดครับ Palworld เป็นเกมแนว Sandbox นะครับในโลกของ Monster ที่ในเกมเนี่ยเราจะเรียกว่า Pal แต่สำหรับผู้เล่นอย่างเรานะครับ เห็นปุ๊บก็คงเรียกว่าโปเกมอน ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ มันมีหลายตัวมากที่มีลักษณะคล้ายกับโปเกมอนเลย เพียงแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมีความ dark พอสมควรนั่นก็คือก้าวแรกที่เราเข้ามานะครับ เราก็จะเจอ NPC และข้อมูลที่เขาให้เรามาก็คือ Pal เนี่ยมันกินคนด้วย เพราะงั้นเราก็ต้องสร้างฐานนะครับ เพื่อเอาชีวิตรอดบนโลกนี้ แล้วเราก็มาดู gameplay เลยครับ gameplay เกมนี้ก็เหมือนแนว sandbox ทั่วไปนะครับ ก็คือหาของสร้างไอเทม โดยในเกมเนี่ยจะมีทรัพยากรจะเป็นอยู่ 4 อย่างก็คือหินไม้เหล็ก แล้วก็ Paldium นะครับ โดยทรัพยากร 4 อย่างเนี่ยหาได้ง่ายๆตามพื้นหรือว่าแหล่งแร่ของมัน การสร้างจะปลดตามเลเวลที่เพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อเลเวลเราเพิ่มเราก็สามารถอัพ status ได้ 1 อย่าง แล้วก็ได้แต้มเทคโนโลยีนะครับที่ใช้ในการเรียนรู้สิ่งก่อสร้างแล้วก็สิ่งประดิษฐ์ เช่นพวกธนูแล้วก็หอกนะครับ ซึ่งพื้นฐานตรงนี้ก็เหมือนกับเกมแนวเดียวกันทั่วไปครับ ต่อมาก็มาพูดถึงตัว Pal กันบ้างนะครับ monster จำเพาะของเกมนี้ Pal เนี่ยหลักการเหมือนโปเกมอนเลยก็คือเราต้องโจมตีให้มันใกล้ตายก่อนแล้วจึงปาบอลจับมัน ซึ่งเราสามารถพา Pal มาด้วย 5 ตัวนะครับ แต่ออกใช้งานได้แค่ทีละตัว แล้วก็หากเราจับเกิน 5 ตัวเนี่ย Pal ที่เกินก็จะส่งกลับฐานไปเอง โดยอัตราการจับก็ต้องบอกว่าอัตรานั้นค่อนข้างต่ำแม้จะตีใกล้ตายแล้วก็ตามครับ โดยเฉพาะเมื่อ Pal นั้นเลเวลสูงกว่าเรา ถึงกระนั้นนะครับบอลที่ใช้จับก็มีหลายเกรดเช่นกัน โดยสามารถสร้างเพิ่มได้ในภายหลัง ส่วนอัตราการจับก็สามารถเพิ่มได้นะครับ โดยการสะสมผลึกสีเขียวที่จะเป็นแท่นสีเขียวสว่างในเกม แล้วก็เอาไปอัปเกรดที่เทวรูป Pal นะครับที่เราสร้างขึ้น โดยวิธีหาผลึกเขียวเนี่ยครับง่ายที่สุดก็คือบินตอนกลางคืนครับ เพราะว่ามันจะสว่างเห็นได้ชัดเลย พูดถึง Pal นะครับ Pal ก็มี skill แล้วก็อุปนิสัยต่างกันไป โดย skill ก็มีได้ 3 อย่างต่อตัว รวมถึงสามารถให้กินผลไม้ skill ได้ด้วย ส่วนอุปนิสัยนะครับก็มีทั้งผลดีแล้วก็ผลร้าย เช่น Pal ที่มีนิสัยขี้ขลาดนะครับ ตอนสู้มันก็วิ่งหนีไปเลยก็มี รวมถึงผลเฉพาะ passive skill อีกด้วย เช่นพวกไก่หรือแกะนะครับ ที่หากเราสร้างคอกให้มัน พวกนั้นก็จะสามารถมอบพวกขนแกะนะครับ แล้วก็ไข่ไก่ให้เราด้วยเป็นอาหาร แล้วก็ Pal บางตัวนะครับ ก็สามารถใช้ช่วยงานในฐานเราได้ด้วย โดยจำนวนนะครับจะเพิ่มตามเลเวลฐานของเรา ซึ่งตรงนี้ก็ขอชมเลยว่าระบบ AI ของ Pal นะครับ ก็ค่อนข้างดีมากเลย คือมันจะวิ่งหางานมันเองครับ เช่นแกะหรือแมวนะครับ ที่เมื่อไหร่เราสร้างอะไรก็ตามมันจะวิ่งมาช่วยสร้าง หรือการที่แกะนะครับมาช่วยเราสร้างไอเทม ซึ่ง Pal ทุกตัวเองก็มีความสามารถเฉพาะตัวอยู่ ส่วนตัวนะครับผมแนะนำก็คือในช่วงแรกเนี่ยแมวกับแกะจะดีมากเลย เพราะว่าเขาสามารถช่วยสร้างได้ แต่ดีที่สุดผมก็มองว่าเป็นลิงเขียวนะครับที่ทำได้ทั้งปลูกพืชตัดต้นไม้เก็บเกี่ยวขนของ แล้วก็ก่อสร้าง โดยถ้าเราอยากได้ Pal ขยันขยันก็ไม่ยากครับ มองหาจำพวกนิสัย workaholic หรือว่าพวก serious นะครับ พวกนี้ทำงานได้ไว แต่กันนั้นก็ไม่ควรใช้แรงงานหนักจนเกินไปครับ ส่วนตัวนะครับผมเล่นเกมนี้ก็ไม่เคยบังคับให้ทำงานระดับหนักเลย คือตั้งไว้แค่ระดับปกติก็พอครับ ต่อมาพูดเกี่ยวกับโลกของ Palworld บ้าง โลกในเกมนี้นะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันสุ่มขึ้นมาใหม่ ปรากฏว่ามันไม่ใช่ คือทุกคนที่สร้างโลกของตนเองขึ้นมานะครับ ก็คือเหมือนกันหมดทุกคน แล้วก็ยังสามารถชวนเพื่อนเข้าโลกเราได้ด้วย นอกจากนี้นะครับในโลกของ Palworld เนี่ยก็มีพวกบอสของแผนที่ด้วยที่เราจำเป็นต้องสู้เพื่อเอาไอเทมที่เรียกว่า Ancient Text ในใช้ในการ craft ของระดับกลาง โดยมันจะเกิดทุกวันตามเวลาของเกมนะครับ แล้วก็สามารถจับมันได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็เกมนี้ก็มี dungeon อีกด้วยครับ โดย dungeon เนี่ยมีเวลาจำกัด หากเข้าไปแล้วนะครับ เมื่อออก dungeon จะปิดตัวลง อันนี้ผมเองก็ไม่รู้ว่ามันจะเปิดอีกหรือเปล่านะครับ แถมยังมีบอสเนี่ยครับที่เปิดให้เล่น co-op ร่วมกับทีมได้ด้วย โดยในเคสของผมเนี่ยเพื่อนก็ไม่มีก็โซโล่ได้เหมือนกันครับ แต่ว่านานหน่อยเพราะว่าเลือดศัตรูเป็นหมื่นเลย โดยผมก็เจอบอสแบบนี้นะครับ แค่ตัวเดียวยังสำรวจไม่หมด รวมถึง dungeon บอสนะครับที่เป็น dungeon พิเศษที่เข้าปุ๊บก็เจอบอสเลย แล้วก็สามารถจับได้เช่นกันเพียงแต่ว่า dungeon บอสนี้นะครับ แม้เลือดมันจะน้อยกว่า แต่ผมว่ามันเก่งกว่าบอส co-op ซะอีกครับ อีกส่วนนะครับที่เป็นสีสันบนโลกนี้ก็คือพวกคล้ายๆกับแก๊ง Rocket ครับที่มันจะมาคอยวิ่งโจมตีเรารวมถึงบุกฐานเราเป็นระยะระยะ โดยมันจะมีอาวุธปืนเป็นหลักนะครับ โดยเราจะสามารถหาฐานของพวกมันนะครับ ได้จากการสังเกตควันนะครับ ถ้าหากเราเห็นควันดำลอยขึ้นสูงๆนะครับ นั่นก็คือบริเวณนั้นมีฐานมันอยู่ โดยที่ฐานมันนะครับ ก็จะมีพวก Pal แปลกๆนะครับโดนจับอยู่ด้วย ถ้าเราปล่อยตัวมันมันก็จะเข้าทีมเราทันที ส่วน NPC จำพวกพ่อค้าก็มีเช่นกันครับ แต่ว่ามีน้อยมาก โดยมันจะอยู่ในพื้นที่ที่คล้ายกับเมือง แต่เหมือนว่าเกมก็ยังไม่ได้พัฒนาจุดนี้ ทั้งเมืองนะครับก็เลยมีแค่พ่อค้ากับตำรวจคนเดียว ใช่ครับ อีกกลุ่มสุดท้ายก็คือตำรวจ ตำรวจเนี่ยมันจะมาเมื่อเราทำลาย NPC ส่วนตัวผมก็ไม่เคยทำลาย NPC ด้วย เพราะว่าพวกนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับ แค่นั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็ NPC เนี่ยเราสามารถจับได้เช่นกันครับ แต่โอกาสต่ำมาก แล้วก็ไม่คุ้มที่จะทำเท่าไหร่ แล้วก็การใช้ชีวิตใน Palworld นะครับ ช่วงแรกเราก็จะมีพวก quest มือใหม่นะครับนำทางให้ทำให้เราไม่หลงทางในการเล่นนะครับ ซึ่งในตอนนี้เกมก็ยังไม่มีจุดจบนะครับ พอ quest หมดก็เป็นแบบ free play แล้วครับ โดยวิธีเก็บเลเวลที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือการจับ monster แต่ละชนิดให้ครบ 10 ตัวนะครับ โดยหากเราจับตัวไหนก็ได้นะครับ เราจะได้ค่าประสบการณ์พิเศษที่สเกลตามเลเวลด้วย หากเราครบ 10 ตัวตามชนิดนั้นแล้วก็ไม่ได้โบนัสนี้อีกครับ ต้องไปจับชนิดอื่นแทน ซึ่งการจับ Pal นะครับ ก็เหมือนกับการฆ่า Pal ก็คือของ drop ตามปกติครับ โอเคครับ แล้วก็มาสรุปนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับสำหรับ Palworld เนี่ยผมก็ชอบมาก แม้เดิมทีนะครับผมเป็นคนที่ไม่ชอบแนว sandbox เลยนั่นก็เพราะว่า Palworld เนี่ยมีระบบสร้างที่ไม่ซับซ้อนนะครับ แล้วก็ระบบ Pal ที่ช่วยให้เรามีเวลาไปเดินสำรวจมากขึ้นแทนที่จะมาอยู่กับฐาน สร้างนู่นนี่นั่น มันเลยทำให้คนที่ชอบออกสำรวจอย่างผมนะครับ เข้าถึงได้เช่นกัน แล้วก็แม้เกมนะครับจะเป็น Early Access เกมก็ไม่ได้มีปัญหาเยอะครับ เล่นได้ปกติ ขาดแค่ว่าเรื่องของคอนเทนต์เท่านั้นเอง ซึ่งผมขอแนะนำนะครับ ถ้าซื้อก็ควรซื้อให้มันตอนที่เป็น Early Access นี่แหละครับ เพราะว่าเกมเนี่ยจะราคาขึ้นเมื่อเกมสร้างเสร็จครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ